แต่ฉันมาก่อนก็ต้องทำให้ฉันก่อนสิ เธอทำแบบนี้ไม่ได้มันต้องตามคิวสิ
ส้มตำอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ มาเข้าเรียกเข้ามาเลยจ้า
สวัสดีครับ มีตำอะไรบ้างครับ
มีทุกอย่างเลยจ้าแล้วพี่อยากกินตำอะไรล่ะจ้า
งั้นเอาตำปูปลาร้า2ถุงครับแล้วก็ปลาดุก2ตัวข้าวเหนียว5ห่อครับ
สั่งซะเยอะเชียร์ <laughs> กินหมดเหรอหรือว่าจะซื้อไปฝากใครอ่ะ
คนที่บ้านชอบกินนะครับ
โอเคค่ะได้เลยรอแป๊บนึงนะนั่งรอก่อนนะ อุ๊ยหล่อจังถ้าได้เป็นแฟนก็คงจะดี
แม่ค้าคะเอา
นานนะรอได้ไหม
งั้นไม่เป็นไรค่ะ
รอนิดรอหน่อยก็ไม่ได้คนสมัยนี้เป็นอะไรกันไม่รู้ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับ เท่าไหร่ครับ
320จ้ะ
400 บาทนะครับไม่ต้องทอน
จ้ะ หุยหล่อใจดีสายเปย์ ถ้าฉันมีลูกค้าอย่างนี้ทุกวันก็ดีนะสิ
แม่ค้า แม่ค้า แม่ค้า
อะไรตกใจหมด
ก็เรียกต้องนานอ่ะเธอไม่ได้ยินอ่ะเอาส้มตำไทยเผ็ดๆถุงหนึ่ง
ถุงเดียวเหรอ
จ้ะ
รอแป๊บแล้วกัน
จ้ะ
นั่งรอก่อน
แม่ค้าจ๋า โหสวยจังเลยวันนี้
<laughs> รับอะไรดีจ๊ะ
เอาส้มตำไทยครกหนึ่งจ้ะ
ตำไทยนะโอเค เสร็จแล้วจ้า40จ้ะ โอเค
เออแม่ค้าครับวันนี้เอาปูปลาร้าไม่เผ็ดมากสองถุงครับ
โอเคได้เลยจ้ะเอาป้าแจนวันนี้เอาอะไรจ๊ะ
เอาตำไทยจ้ะ
ตำไทยนะโอเค
โอ้โห วันนี้คิวเยอะจังเลยนะครับ
<laughs> จ้ะ วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
อ๋อ วันนี้เอา ส้มตำปูปลาร้า2ครกครับ แล้วก็ปลาดุก2ตัว แล้วก็ข้าวเหนียว5ห่อ
ได้จ้ะรอแป๊บนะจ๊ะ <laughs> 80 บาทจ้า
อ้าวฉันสั่งตำไทยนะ
ป้าก็รอก่อนสิ พี่คนนี้เขาสั่งตำปลาร้าฉันขอทำให้เขาก่อนลูกค้ารายใหญ่เช่นเลยนะเนี่ย
แต่ฉันมาก่อนก็ต้องทำให้ฉันก่อนสิ
ผมขอโทษทีครับ คือทำให้ป้าเขาก่อนดีกว่าครับ คือป้าเขามาก่อน
ไม่เป็นไรหรอกจ้า นี่ป้า พี่คนนี้เขาสั่งตั้งเยอะอ่ะ ฉันกลัวเขาจะรอนาน ป้าสั่งแค่ถุงเดียวอ่ะ รอก่อนได้ไหม
เธอทำแบบนี้ไม่ได้มันต้องตามคิวสิ
ทำไมจะทำไม่ได้ ก็ฉันอยากทำให้พี่คนนี้ก่อนอ่ะ ถ้าป้าไม่พอใจไปกินร้านอื่นเลยปะ
ใจเย็นก่อนนะครับ คือผมรอได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ก่อนเลยแป๊บเดียวเอง รอได้ไหม รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมแหมอุตส่าห์มาเป็นลูกค้ากันต้องนานไม่เคยนอกใจไปกินร้านอื่นเลยถ้าแม่ค้าเป็นแบบนี้ฉันไปกินร้านอื่นก็ได้ร้านส้มตำที่อื่นมีเยอะแยะไป
เชิญ
ไปก็ได้
รอแป๊บนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า
เท่าไหร่
320เหมือนเดิมจ้ะ
นับไปดูอีกทีครับ400 บาทไม่ต้องทอน
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยถ้าฉันมีลูกค้าแบบนี้แค่คนเดียวอ่ะ ก็ไม่ต้องเหนื่อยตำส้มตำแล้วไหม ทำบุญด้วยอะไรนะ ถึงเกิดมาหล่อแล้วก็ใจดีแบบนี้อะ อยากได้ อ้าวโซดา วันนี้ไม่ซื้อส้มตำเหรอ ไม่อะ อะไรของเขาวะ ทักแค่นี้ก็ต้องชักสีหน้าใส่ด้วย ปกติผ่านมาไม่เคยไม่ซื้อเลยนะ ช่าง อ้าวพี่ต้น ไปซื้อส้มตำเจ้าไหนมาน่ะ อะไรของพี่เขาวะ เฮ้ย หรือว่ามีส้มตำร้านอื่นมาเปิด ไม่ได้แล้วต้องเดินไปดูซะหน่อย นี่มาอะไรกันอะ ไปซื้อส้มตำที่ไหนกันมาหิ้วคนละถุงสองถุง
อ๋อร้านเปิดใหม่หน้าปากซอยนู่นแน่
แล้วทำไมไม่ไปซื้อที่ร้านฉันน่ะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอก็เธอชอบให้คนอื่นแซงคิวโดยที่ไม่สนใจลูกค้าอย่างพวกฉันเลย
แล้วคุณล่ะคะทำไมไม่ไปซื้อร้านฉันแล้วอะคะ
คือผมรู้สึกไม่ดีอะเวลาผมซื้อของร้านคุณ เวลาผมไปซื้อคุณชอบแซงคิวคนอื่นมาให้ผมก่อนตลอดเลยอะ แต่ว่าที่ผมจ่ายเงินเกินไปเนี่ย ผมให้คุณเป็นรางวัล ที่คุณขยันทำงาน แล้วก็ตำส้มตำอร่อย แต่ถ้ามันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย ผมขอไม่ซื้อร้านคุณดีกว่า แล้วผมไปซื้อร้านอื่น ก็บังเอิญว่า เจอลูกค้าของคุณอยู่ที่ร้านอื่นด้วยแค่นั้นเอง ขอตัวก่อนนะครับเมียผมรออยู่ที่รถ
เดี๋ยวนะคะ เมีย
ใช่ครับ พอดีเมียผมแพ้ท้องนะครับเขาอยากกินส้มตำ ขอตัวนะครับ
มีเมียแล้วด้วย แล้วก็จะไม่มาซื้อส้มตำร้านฉันแล้วด้วย ทำไมพวกแกทำกับฉันอย่างนี้เนี่ยนี่พวกแกรวมหัวกันแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่มีใครเขาแกล้งเธอหรอกเป็นเพราะเธอนั่นแหละทำตัวเอง
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
จะบอกให้เอาบุญนะ ที่เขาไม่ซื้อส้มตำร้านเธอน่ะก็เพราะเธอน่ะเห็นแก่ทิปเล็กๆน้อยๆ จนลืมไปว่าพวกฉันก็เป็นลูกค้าประจำของเธอเหมือนกัน เธอแซงคิวให้คนอื่นก่อนน่ะมันไม่ถูกต้องลูกค้าทุกคนต้องเท่าเทียมกันสิ
ก็จริงอ่ะ ฉันก็ผิดจริงอะแหละ
สำนึกก็ดีต่อไปพวกฉันอาจจะกลับมาอุดหนุนเธออีกก็ได้แต่อาจนะ
โถ่เอ้ยไม่น่าเลยเรา เพราะผู้ชายหล่อๆเป็นหนักๆคนเดียวเองอะ ทำให้ลูกค้าแล้วก็ชื่อเสียงที่ฉันสั่งสมมาหมดกัน เพราะความโลภของฉันคนเดียวเลยอะ โอ๊ย